34
ตอนนี้แม่แค่43
นับผิด
ทีมงานเซอร์ไพรส์ถือเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอายุก็เข้า 43 แล้ว แต่แม่ชมเนี่ยก็ขอแอ๊บเด็กตอบกลับว่า 34 แล้วนั่นเองค่ะ แต่แน่นอนว่าเหล่าบรรดาลูกๆอย่างน้องพายุก็ยังได้ช็อตฟีลคุณแม่ว่าคุณแม่เนี่ย 43 แล้ว
เป็นอีกหนึ่งปีที่แสนจะอบอุ่นหัวใจสุดๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับซุปตาสาว ชื่อดังอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตที่ได้ฉลองวันคล้ายวันเกิดพร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่รัก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงทีมงานที่ใกล้ชิดกันมาโดยตลอดสุดขาทางด้านอินสตาแกรมโพลิพัสก็ได้เผยคลิปความน่ารักเมื่อทีมงานทุกคนเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับแม่ชม โดยมีลูกๆสายฟ้าและพายุ และน้องเกลมาร่วมอยู่โมเมนต์นั้นด้วย งานนี้ทำเอาแม่ชมเนี่ยถึงกับยิ้มถึงแก้มปริทั้งยังบอกเลขอายุที่ขอแอบย้อนวัยว่าเพิ่ง 34 ปีเท่านั้น แต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าแม่ชมจะโดนช็อตฟีลจากลูกชายสุดที่รักเข้าไปอย่างจังกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อน้องพายุได้พูดต่อหน้าทุกคนว่าไม่ตอนนี้แม่ 43 ทำเอาเรียกเสียงหัวเราะกันกระหึ่มเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณโพลิพลัสค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกเปล่าลูกเปล่า พี่สายปะ
จ้าขอถ่ายรูปรวมหน่อยครับหนึ่งรูปนะครับ ครับ
กล้องนี้นะคะ
ครับผมครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
34
ตอนนี้แม่แค่ ไม่แม่
34
43
เอ้ย 34
34
เออ
43
นับผิดแล้วอยู่
43
นับผิด
แม่43
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว คือสนิท
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ สามีที่น่ารักและก็คลั่งรักมากๆค่ะ อย่างน็อตวิศรุตที่ค่ำคืนวันที่ผ่านมาทางด้านพ่อน็อตได้จัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับแม่ชม ต้องบอกว่าเป็นงานวันเกิดที่อบอุ่นมากๆ เพราะมีเพื่อนรักเพื่อนสนิทของแม่ชม มาร่วมอวยพรร่วมโมเมนต์เป่าเค้กกันอย่างครบแก๊ง และวันเกิดปีนี้ของแม่ชมแน่นอนว่าหลายคนอยากเห็นของขวัญวันเกิดที่พ่อน็อตเนี่ยมอบให้กับภรรยาสุดที่รัก และในวันงานปาร์ตี้วันเกิดจะเห็นเค้กเป็นรูปหัวใจที่ตกแต่งด้วยภาพของแม่ชมกับลูกๆทั้ง 3 คน และบนเค้กยังมีข้อความว่า I love you และอีกหลายๆข้อความที่มีความหมาย ต้องบอกว่าเป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆ ทั้งการจัดงานปาร์ตี้ที่พ่อทุ่มเทสุดตัว เพื่อเนรมิตงานให้น่ารักอบอุ่นแบบนี้ สมกับเป็นสามีแห่งชาติ สามีคลั่งรักที่สุด ซึ่งพ่อน็อตเองเนี่ยก็ได้นำภาพถ่ายช่วงเวลาแห่งความสุขดังกล่าวมาแบ่งปันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า Happy Birthday Mama ก็ได้ระเบิดความหวานใส่หน้าจอระดับ 10 เต็ม 10 กันเลยทีเดียวค่ะ ด้วยเพลงประกอบ intro สาบานได้เลย โดยเจ้าตัวเนี่ยคัดมาเน้นๆตรงท่อนที่ร้องว่าสาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังออน อย่างอนไปเลยหัวใจทั้งดวง ฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน เป็นการการันตีรักมั่นหนึ่งเดียวไม่มีเสื่อมคลาย แถมเราบรรดาภาพถ่ายเนี่ยก็ยังแอบมุ้งมิงฟุ้งฟิงกันอีกด้วย เรียกได้ว่าไม่เบากันเลยทีเดียวค่ะทำให้แฟนคลับบ้านลังสีสิงห์พิพัฒน์ฟินจิกหมอนกันน่าดูกันเลยทีเดียวละค่ะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนอื่นทางด้านเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขออวยพรให้กับคุณแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ Happy Birthday ค่ะ แต่แน่นอนว่าในโมเมนต์นี้เนี่ยคนที่ไม่พลาดเลยนั่นก็คือสายฟ้าพายุแล้วก็น้องเกลค่ะที่ไปไหนเนี่ยก็ไปด้วยกับแม่ชมตลอดเลยทีเดียวละค่ะ แต่แน่นอนว่าโมเมนต์นี้เนี่ยทางด้านสายฟ้าพายุเนี่ยก็ไม่พลาดร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่ด้วย คุณแม่เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าอายุครบ 34 ปีแล้วดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเมื่อลูกชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องพายุและยินเข้าน้องพายุก็ช็อต feel คุณแม่ทันทีค่ะว่าคุณแม่ไม่ใช่ 34 แล้ว คุณแม่ 43 แล้วนั่นเองค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน้องพายุเนี่ยก็ช็อต feel คุณแม่สุดๆเลยทีเดียวละค่ะ ยังไงนะเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอ Happy Birthday แม่ชมด้วยนะคะ ปังๆค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตกับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ